โอเค กลับมาอยู่ในเบรกที่สองของรายการ Untitled Case episode ที่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับ
ครับ
เรื่องผมเนี่ย ผมไปตีความมาจากคำว่า controversial คือผมไม่ได้อ่านประโยคหลังว่าชมพูบอกว่าเป็นเรื่องราโชมอน แต่ผมแค่ไปดูว่าถ้าจะเล่าเรื่อง controversial เนี่ยมันจะเป็นเรื่องประมาณไหนนะ
เนี่ย ไอ้การที่เราเลือกมาไม่เหมือนกันเนี่ย
เออ
มันก็ราโชมอนแล้ววะ
ใช่ คือเราเนี่ยทำตัวตามธีมตลอด
<chuckles> เหี้ย หรือชมพูมันตั้งใจให้เป็นแบบนี้
ผมว่ามันไม่ตั้งใจ แต่ว่า เป็นเราเองที่ เอ่อผิดพลาดแต่ว่าผมว่ามันก็อยู่ในเรื่องทำนองเดียวกันอยู่เว้ย
ครับ ครับ
คือถ้าแปลไทยเป็นตรงๆเนี่ยคือ controversial จะแปลว่าเป็นที่ถกเถียง
อือฉาว
อื้อฉาวเออ
อ่า
ถ้าเป็นในภาษา True Crime เนี่ยก็เข้าใจกันว่า controversial case คือเคสที่มีความฉาวโฉ่เป็นคดีที่โด่งดัง
อืม
มีคนพูดถึงเยอะ และมี
อืม
element ที่คนมาพูดคุย
ให้เถียงกันเยอะ
เออ มาถกเถียงกันต่อ
ครับ
เรื่องที่ผมหยิบมาเล่าวันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคดีทำนองนี้ครับ ด้วย element หลายๆอย่างหรือว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างในเรื่องนี้
อืม
ทำให้มันกลายเป็นที่พูดถึงมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่มันเกิดขึ้น
อืม
เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในรัฐจอร์เจียที่โรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งในเมืองวอลโดสตา
ครับ
หลังจากนี้อยากให้ทุกคนลองเริ่มเรื่องนี้ด้วยการจินตนาการไปพร้อมกันว่าเราเป็นนักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนมปลายแห่งนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ตื่นเช้ามาวันหนึ่งแล้วก็เข้าไปเรียนโรงเรียนนี้ เช้าวันที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยมันคือเช้าวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีสองพันสิบสามครับเป็นหลังจากเปิดช่วง
ครับ
New Year แบบไม่นานเนาะ
อืม
วันนั้นน่ะคุณก็ไปโรงเรียนตามปกติตอนเช้าเนี่ยคุณก็ได้ไปห้องเรียนมาแล้วสักพักตอนสายๆก็ได้เดินไปยังโรงยิมเก่าของโรงเรียนครับเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมแบบตอบแบบสอบถามอะไรบางอย่างคุณก็เดินไปตรงนั้นแล้วก็หยิบแบบสอบถามเนี่ยลงมาแล้วก็
อืม อืม
คุณก็ลากเพื่อนๆของคุณที่มาด้วยกันเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงเสื่อของโรงยิมเป็นเสื่อออกกำลังกายผืนใหญ่ๆที่ทุกคนน่าจะนึกภาพออก
อา อา อา
ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็นั่งเขียนแบบสอบถาม ทันใดนั้นเองครับพี่ทัน คุณที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะก็สังเกตเห็นอะไรผิดปกติบางอย่างที่บริเวณเสื่อข้างๆที่มันจะเป็นเสื่อที่ถูกม้วนอยู่มันตั้งไว้กับพื้นเป็นเสื่อที่แบบม้วนไว้แล้วก็ถูกตั้งไว้กับพื้นสูงประมาณหกฟุตครับ
อา
คุณเห็นว่าปลายสุดของของเสื่อนั้นน่ะ มันมีถุงเท้ายื่นออกมา
อา
เป็นถุงเท้าที่มันตั้งตะหง่ายอยู่ตรงนั้นน่ะ
ซึ่งมันผิดวิสัย
ใช่ถุงเท้ามันมันมันย้วย
เออ
แปลว่ามันน่าจะต้องมี
อะไรอยู่ในนั้น
อะไรสักอย่างยื่นออกมาจากข้างในนั้น แน่นอนว่าคุณน่ะต้องคิดว่าไอเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นแบบเป็นแพร้ง
เออ หลอกกัน
เป็นเพื่อนแกล้งกันหรือเปล่าหรือเป็นมุกตลกอะไรหรือเปล่า
อา
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีเพื่อนสักคนในกลุ่มของคนครับที่เป็นใครสักคนแน่ๆที่พยายามกลั่นแกล้งหรือว่าพยายามแกล้งใครสักคนในนั้นก็เลยพยายามปีนขึ้นไปดูครับว่ามันมีใครอยู่ข้างใน
อืม
ใครกันแน่ที่อยู่ข้างใน และคุณก็ได้เห็นว่าข้างในเสื่อนั้นครับมันมีมันมีร่างของคนอยู่จริงๆ
อา
มันเป็นเสื่อที่มันมีรูตรงกลางแล้วก็มีคนเนี่ยติดอยู่ในนั้น
อา
แต่ไม่ว่าคุณจะพยายามตะโกนเรียกเขาที่อยู่ข้างในเท่าไหร่ครับมันไม่มีเสียงตอบกลับมาจากคนข้างในเลยพี่ทัน
อืม
คุณและเพื่อนๆเนี่ยก็พยายามที่จะฉุดดึงร่างของเขาออกมาแต่มันก็เกินกำลังแล้วก็เหมือนจะหนักเกินและร่างของชายในม้วนม้วนเสื่อเนี่ยก็ยังคงนิ่งอยู่อย่างนั้นครับไม่ว่าจะดึงจะลากเท่าไหร่เนี่ยก็ยังคงไม่เคลื่อนไหวแล้วก็ยังคงแบบแน่นิ่งอยู่
อืม ครับ
คุณก็เลยตัดสินใจที่จะโทรแจ้งนายวันวันเพื่อให้ตำรวจเนี่ยมายังที่เกิดเหตุแล้วก็สืบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในระหว่างที่รอตำรวจเนี่ยคุณและเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ตามคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยเหลือเพิ่มขึ้น
อืม
ผลักเสื่อให้มันล้มลงแล้วก็พยายามลากคนข้างในออกมาผ่านทางหัวดึงออกมาแต่ยิ่งดึงร่างของเขาออกมาเท่าไหร่พี่ทัน
อืม
กลิ่นเน่าอ่ะ
อืม
มันก็เหม็นคละคลุ้งออกมามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเท่านั้น
อืม อืม
รวมถึงมันเริ่มปรากฏให้เห็นรอยเลือดครับ
ครับ
รอยเลือดตามหน้าตามตัวของเขามีรอยอ้วกรอยอาเจียนที่อยู่ตามตัว
อืม
ของรอยเหล่านี้หรือว่าร่องรอยเหล่านี้มันเริ่มปรากฏปรากฏให้เห็นยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่ดึงเขาออกมา
ครับ
และทั้งหมดเนี่ยมันก็น่าจะพอเพียงพอที่จะยืนยันให้กับคุณแล้วก็คนรอบตัวว่าคนในม้วนเสื่อเนี่ยเป็นศพไปแล้วนั่นเองครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ได้มีการปิดโรงเรียนเพื่อทำการสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงยิมแห่งนี้กันแน่ นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในเช้าวันหนึ่งของวันที่สิบเอ็ดมกราคมเป็นเป็นวันที่ควรจะเป็นวันเรียนปกติ
อืม อา
เป็นช่วงที่เรากลับมาจากหยุดคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ควรจะกลับมาเปิดเทอมอย่างสดใสแต่มันกลับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในโรงเรียนมัธยมปลายนะครับ
อา ครับ
อย่างแรกก่อนเลยที่จะค่อยๆเคลียร์ไปทีละอันคือชายในม้วนเสื่อคนนี้คือใครกันแน่
อืม
ตำรวจใช้เวลาไม่นานในการระบุตัวตนของชายคนนี้ครับเขาเนี่ยมีชื่อว่า Kendrick Johnson นะครับผมจะเรียกเขาว่าคุณเคนดริกแล้วกัน
ครับ
คือเขาเนี่ยเป็นเด็กม.ปลายในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนี้เนี่ยแหละครับประวัติของคุณเคนดริกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกมากเขาก็เป็นนักเรียนธรรมดาอยู่กับครอบครัวเป็นเด็กเงียบๆแต่ก็อัธยาศัยดีน่ารัก
อืม
ชอบเล่นกีฬาแล้วก็มีความหวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นนักอเมริกันฟุตบอลอาชีพแต่ความฝันของเขาเนี่ยก็ได้จบลงแล้ววันนั้นนั่นเอง
ครับ
จากประวัติและคำบอกเล่าของคนรอบตัวเนี่ยครับพบว่าเคนดริกเนี่ย หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบแหละวันนี้วันที่เจอศพเนี่ยคือวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบเนี่ยเขาไม่ได้ไปเข้าเรียนในคลาสหนึ่งตอนบ่ายไม่ได้ไปร่วมแข่งกีฬาตอนเย็นนั้นและก็แน่นอนว่าไม่ได้กลับบ้านในคืนนั้นทำให้ครอบครัวของเคนดริกเนี่ยได้ไปแจ้งความคนหายตอนประมาณเที่ยงคืนจนวันรุ่งขึ้นก็ยังหาไม่เจอครับคุณแม่ของเคนดริกเนี่ยก็เลยเดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อตามหาตัวเขาต่อในตอนเช้า
อืม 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 อืม
เหมือนมาหาแอดมินมาหาคุณครูว่ามีใครเห็นลูกฉันบ้างไหมหรือว่ามีใครเห็นเคนดริกบ้างไหม แล้วก็มีการปริ้นหน้าภาพของเคนดริกเนี่ยประกาศไปทั่วโรงเรียนเลยครับ
อืม อืม
แต่ในที่สุดเนี่ยพอมีคนค้นพบเคนดริกนะครับเขาก็อยู่ในสภาพที่ไร้วิญญาณหรือว่าอยู่ในสภาพเป็นศพไปแล้วนั่นเอง
ครับ
ผลการชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยพี่ทันพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเคนดริกเนี่ยเกิดจากการขาดอากาศหายใจครับ
อืม
จากการห้อยหัวแล้วก็ติดคาอยู่ในเสื่อนานเกินไปจนแบบมันขาดอากาศ
อืม
เชื่อว่าตอนที่มีการพบศพอ่ะเคนดริกเนี่ยติดอยู่ในนั้นแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วเป็นเวลากว่ายี่สิบชั่วโมงแล้วครับ
ครับ
คือนานมากๆจนกว่าจะมีคนพบศพแล้วมันก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วนั่นเอง สภาพศพแรกของเคนดริกที่มีคนเห็นนะครับคือพอเอาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คือเห็นเลยว่าหัวเขาคว่ำอยู่แบบเขาติดอยู่ในเสื่อโดยที่แบบหัวคว่ำลงกับพื้นแขนข้างหนึ่งของเขาเนี่ยยืดไปอยู่เหนือหัวแบบประมาณนี้อีกข้างเนี่ยอยู่แนบตัวลงมาข้างล่าง
อืม เพื่อให้มันรีบที่สุดเปล่า?
เออมันเหมือนเป็นท่าที่มันแบบบิดเบี้ยวแล้วมันดูไม่ไม่ธรรมชาติเอาซะเลย
อาๆ ๆ ครับ
อีกอย่างคือเคนดริกเนี่ยใส่แค่ถุงถุงเท้าเปล่าๆคือเหมือนว่ารองเท้ามันหลุดออกหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าต่อจากนี้
อืม ครับ
แล้วก็ในในม้วนเสื่อเนี่ยมันก็มีการพบเจอรองเท้าอยู่สองคู่ด้วยกันครับ
อืม
คือมันมีคู่หนึ่งน่าจะเป็นคู่ที่เขาใส่มาก่อนที่จะติดอยู่ในเสื่อนี่แหละมันตกลงมาอยู่ใกล้ๆกับขาแล้วก็เท้าของเขาเพราะว่ามันห้อยหัวลงมานะก็น่าจะติดอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
ส่วนอีกคู่เนี่ยพี่ทันที่เป็นปัญหาครับคืออีกคู่เนี่ยมันอยู่บนปลายสุดของเสื่อเลยมันวางอยู่บนพื้นแล้วเสื่อเนี่ยมันครอบอยู่นึกออกไหมคือเหมือนว่ารองเท้าเนี่ยมันวางอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วมันมีเสื่อเนี่ยมาครอบอีกทีนึง และเพื่ออธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยเสื่อเนี่ยมันสูงประมาณหกฟุตจากพื้นรูม้วนตรงกลางเนี่ยของมันเนี่ยมันมีความกว้างประมาณสิบสี่นิ้ว
อืม
ซึ่งมันก็ ไหล่ของเคนดริกเนี่ยประมาณสิบเก้านิ้วมันน่าจะมีแบบวิธีในการยัดบางอย่างลงไปได้แล้วก็ตัวของเคนดริกเนี่ยสูงประมาณห้าฟุตสิบก็คือเสื่อเนี่ยสูงกว่าเขาแล้วก็สามารถกลืนตัวเขาไปจนมิดได้
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพบรอยอาเจียนแล้วก็รอยเลือดครับแต่เลือดเนี่ยมันจำกัดวงอยู่แค่ในเสื่อเท่านั้นครับไม่ได้มีรอยเลือดนอกเหนือจากม้วนเสื่อนี้เลย
อืม อืม
ไม่มีรอยเลือดที่อื่นมันมีรอยเลือดตามผนังอยู่บ้างแต่เกิดจากอุบัติเหตุในโรงในโรงยิมเป็นเลือดเก่าแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้
อืม อืม แปลว่าที่เกิดเหตุอาจจะไม่ใช่ ใช่ในเสื่อ
เป็นไปได้หรือเปล่าเออสักอย่างหรือเปล่าโดยเลือดเนี้ยมันไหลลงมากองอยู่รอบๆรองเท้าคู่ที่สองที่มันวางอยู่บนพื้นครับ
อืม อืม
แต่ตรงเนี้ยที่มันพีคคือมันไม่มีรอยเลือดบนรองเท้าคู่ที่สอง
อืม
แต่มันมีแต่ข้างใต้
อืม
มีรอบๆแต่ไม่มีบนข้างบน
เออ แปลกว่ะ
มันมันแปลกมากและ
เออ ๆ
มันก็เลยน่าคิดต่อว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีรอยเลือดอยู่เนี้ยแล้วเอารองเท้ามาวางทีหลังหรือเปล่านะ
อืม อืม
แล้วเคนดริกเนี่ยถูกใครสักคนยัดเข้ามาในเสื่อเพื่อทำการอำพรางศพหรือเปล่าเออก็จะมีหลักฐานแบบนี้เกิดขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีหลักฐานอื่นๆในที่เกิดเหตุที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากครับเช่นแบบเป็นฮู้ดสีส้มที่ตกอยู่ตำรวจก็ไม่ได้เก็บทั้งหมดมาเพราะว่าคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหลักฐานที่ตำรวจเจอในที่เกิดเหตุและก็เป็นสิ่งที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังแต่ว่าความพีคของคดีนี้คือหลังจากที่ตำรวจนะครับเจอหลักฐานนู่นนี่นั่นแล้วก็มาที่นู่นนี่นั่นสัมภาษณ์กับคนนั้นคนนี้ปรากฏว่าหลังจากเจอศพของเคนดริกไปได้ประมาณแบบไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สรุปว่าเนี่ยคืออุบัติเหตุครับ ที่เคนดริกเนี่ยพลัดตกลงไปในม้วนเสื่อและเสียชีวิตเอง
อืม มันเป็นไปได้เหรอ?
เออ คือหนึ่งในสาเหตุที่ตำรวจนำมาสู่ข้อสรุปแบบนั้นนะพี่ธันเพราะว่าตำรวจได้ได้รู้มาว่า มันมีพฤติกรรมหนึ่งหรือว่ามีสิ่งที่คนนักเรียนในโรงเรียนนี้ทำกันคือพวกเขาเนี่ยมักจะเอาข้าวของสำคัญเช่นแบบรองเท้า
อืม
หรือว่าของมีค่าต่างๆเนี่ยไปเก็บไว้ในม้วนเสื่อครับที่อยู่ในโรงยิมเก่าเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าล็อกเกอร์
อืม อืม อืม
เพื่อว่าเหมือนแบบต้องไปหยอดเพื่อเก็บของซึ่งเคนดริกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ทำแบบนั้นครับโดยเขาเนี่ยจะเก็บรองเท้าคู่หนึ่ง ที่ใส่สลับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็เอามาหย่อนไว้ในนี้ทุกทุกๆวันคือสมมุติว่าเคนดริกใส่วันนี้ใส่เสร็จเขาก็จะมาวางในม้วนเสื่อนี้วันรุ่งขึ้นเพื่อนก็จะมาหยิบไปแล้ววันรุ่งขึ้นเคนดริกก็จะกลับมาหยิบที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
โดยที่รองเท้าคู่ที่ว่าเนี่ยมันก็คือรองเท้าคู่ที่สองที่มันอยู่บนพื้นแล้วก็มีรอยเลือดอยู่ข้างใต้แต่ไม่ไม่มีรอยเลือดข้างบนนั่นเองพี่ทัน คือตอนที่ ตำรวจก็สันนิษฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเคนดริกเนี่ยอาจจะมาที่ม้วนเสื่อนี้แล้วก็
อืม
ก้มลงมาหยิบรองเท้าแล้วก็เผลอตกลงไปแล้วก็ออกมาไม่ได้นั่นเอง
อืม อืม
คือแน่นอนว่ามันมีหลายๆสิ่งที่มันยังไม่ถูกเคลียร์ในคดีนี้เว้ย
อืม
แต่ตำรวจก็สรุปไปแบบนั้นคือเราสามารถบอกได้ว่ามันคือการ รีบตัดสินใจอะไรบางอย่างมันเป็นการด่วนสรุปการตัดสินใจ
อืม อืม
โดยมองข้ามหลายๆหลักฐานที่ยังไม่ได้รับการเฉลยไปสิ่งเนี้ยมันทำให้ครอบครัวของจอห์นสันหรือว่าครอบครัวของเคนดริกเนี่ยไม่พอใจมากๆแล้วก็ตั้งคำถามอย่างหนักกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ
ครับ
พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าตำรวจเนี่ยด่วนสรุปเกินไปทั้งนี้เรื่องของเธอเนี่ยอาจจะถูกฆาตกรรมก็ได้
อืม
ครอบครัวจอห์นสันเนี่ยบอกว่าถ้าพิจารณาหลักฐานลูกของพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องถูกฆ่าและย้ายศพมาซ่อนไว้ในม้วนเสื่อนี้แน่ๆเหมือนที่พี่ธันพูดเมื่อกี้เลย
ครับ
คือตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อสันนิษฐานที่อาจจะจริงก็ได้
อืม
แต่มันก็ไม่ได้มีหลักฐานมา support เช่นกันว่าลูกของพวกเขาเนี่ยถูกฆาตกรรมผู้ตำรวจเองเนี่ยก็ตอบคำถามที่พวกเขามีไม่ได้แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นอุบัติเหตุแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆไหมแต่มันก็ตัดสินไปแบบนั้นแล้ว
อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยมันก็ยังมี detail อีกหลายๆอย่างในคดีที่มันสื่อให้เห็นถึงความแบบไม่ชอบมาพากลไม่ทันเช่น สัปเหร่อที่มาชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุอ่ะ
อืม
คือเหมือนว่าตามธรรมเนียมของรัฐนั้นหรือว่าการดำเนินคดีอ่ะพอเจอศพเนี่ยจะต้องมีการติดต่อสัปเหร่อทันทีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเคสนี้คือกว่าสัปเหร่อจะรู้อ่ะคือเวลาผ่านไปหกชั่วโมงแล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
คือมันนานมากๆแล้วมันจะทำให้เสียรูปคดีไปหรือว่าศพมันมีการ transform เปลี่ยนแปลงไปแล้วนั่นเอง
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยครับครอบครัวจอห์นสันก็ตั้งคำถามต่อว่าถ้าสิ่งนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงอ่ะทำไมถึงไม่มีใครในโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนถึง สามพัน คนครับได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเคนดริกเลย
อืม
ถ้าเขาติดอยู่ในนั้นน่ะเขาไม่น่าอยู่เงียบๆป่ะ
แล้วมันต้องมี เรียก มันต้องมี แอกชัน อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเยอะมากอะ
เออ
ในการติดแบบนั้นน่ะ
ใช่แล้วมันไม่น่าจะติดได้และ
อืม
ถ้าติดก็ต้องส่งเสียงเรียกแล้วทำไมถึงไม่มีใครได้ยินเลย
ครับ ครับ
หลายๆเหตุผลเนี่ยมันประกอบกันครับทำให้ครอบครัวจอห์นสันเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในการทำคดีไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตาม มันอาจจะเป็นเรื่องเชื้อชาติที่พวกเขาเนี่ยเป็นคนดำแล้วก็ตำรวจที่ทำคดีเนี่ยเป็นคนขาวทั้งหมดเลยเขาก็ตั้งข้อสังเกตนี้ขึ้นมาและในตอนนั้นนะครับที่เมืองวอลโดสตาเนี่ยมันก็ยังมีการเหยียดเชื้อชาติมี
อืม
racist อยู่จริงๆเนาะข้อสังเกตของครอบครัวจอห์นสันเนี่ยก็เลยเป็นไปได้ทั้งหมดเลยว่ามันจะมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
อืม อืม
ตำรวจรีบด่วนสรุปคดีเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนดำก็เลยไม่ได้ทรีตคดีนี้อย่างเท่าเทียมกับคดีอื่น
อืม ครับ
แม้ว่าตำรวจจะตัดสินไปแล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยคืออุบัติเหตุแต่ครอบครัวจอห์นสันเนี่ยก็ยังคงพยายามต่อไปที่จะสืบหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
และก็เป็นตอนนี้เองที่คดีเนี่ยมันเริ่มกลายเป็น controversial ขึ้นมาพี่ทันเพราะว่าครอบครัวจอห์นสันน่ะถ่ายรูปของเคนดริกที่เป็นศพอยู่ในงานศพของเขาครับไปลงใน
อืม อา
Facebook แล้วก็หน้าศพของเคนดริกอ่ะมันคือหน้าฟกช้ำมากๆเหมือนโดนแบบ
อา อา ๆ
โดนทำร้ายร่างกายมาหรือว่าอะไรพวกนี้มาคือเหมือนคนน่ะก็เริ่มเห็นสิ่งนี้
อืม
พร้อมกับ story ของครอบครัวจอห์นสันที่บอกว่าลูกของเขาเนี่ยตายด้วยอุบัติเหตุนะตำตำรวจสรุปมาแบบนี้แต่ดูหน้าของเขาสิครับมันไม่ใช่หน้าของคนที่ตายด้วยอุบัติเหตุเลย
เออ มี มีข้อสันนิษฐานใหม่
เออเขาก็เลยเอารูปนี้มาลงแล้วก็เหมือนจุดกระแสขึ้นมาในอินเทอร์เน็ตว่าเนี่ยลูกของพวกเขาเนี่ยโดนปฏิบัติไม่เป็นธรรมมันมีกระแสตรงนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
คนก็เริ่มสนใจเคสนี้แล้วก็ต้องการที่จะตามหาความจริงครับ
อืม
ด้วยความสนใจที่มากขึ้นเนี่ยครอบครัวจอห์นสันก็เริ่มระดมทุนครับเป็น fundraising เหมือนเคสพี่ทันเลย
อืม อืม
เพื่อเอาเงินเนี่ยมาช่วยทำคดีมาแจกรางวัลให้กับคนที่ให้เบาะแสหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาทำอีกอย่างหนึ่งคือการไปจ้างคนเป็นแบบนักพยาธิวิทยาคนหนึ่งมามาชันสูตรศพของเคนดริกครับที่
อืม
ถูกขุดกลับขึ้นมาจากหลุมศพขึ้นมา
อืม
แล้วก็มาชันสูตรอีกรอบหนึ่งซึ่งปรากฏว่าการชันสูตรครั้งนี้มันสร้างประเด็นขึ้นมามากมายที่คนเนี่ยถกเถียงกันหลังจากนั้น
อืม
อย่างแรกเลยคือนักพยาธิวิทยาคนนี้ทำศพของเคนดริกแล้วก็ผ่าดูข้างใน
อืม
พบว่าข้างในอ่ะอวัยวะภายในมันหายไปหลายชิ้นมากอ่ะ
หายไปได้ไงอะ?
เออคือมันหายไปอ่ะแบบผมไม่แน่ใจว่า detail คืออะไรแต่ว่า
อา
สมมติแล้วกันครับว่าตับหายไปม้ามหายไปไตหายไปคือตรงนี้มันสร้างความตกใจกับครอบครัวจอห์นสันมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
พอสืบไปสืบมามันมีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็พบว่าก็อวัยวะภายในของเคนดริกเนี่ยมันหายไปตอนที่เขาถูกทำศพรอบแรก
อา
คือเหมือนอวัยวะภายในมันเริ่ม
ชันสูตรใช่ไหม?
เออ ใดๆแล้วก็กำลังจะไปเข้าพิธีศพอวัยวะภายในของเขามันเริ่มเน่าแหละตัวสัปเหร่อเนี่ยก็เลยเอาออกแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์มายัดเข้าไว้แทน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยครอบครัวจอห์นสันก็บอกว่าตัวเขาไม่เคยได้ยินธรรมเนียมแบบนี้มาก่อน
อืม
ทำไมถึงเอาหนังสือพิมพ์มาใส่แต่ว่ามันก็มีบางคนที่บอกว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสัปเหร่อในยุคก่อนอยู่แล้วที่เขาจะทำแบบนี้เนาะแต่ใดๆก็ตามเนี่ยคือบ้านหรือว่าคนที่รับผิดชอบงานศพของเคนดริกเนี่ยไม่ได้บอกครอบครัวจอห์นสันก่อนครับคือเหมือนก็เลยแปลว่าถ้าเรามองในมุมของครอบครัวที่คดีนี้มันไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วอ่ะ
อือ ๆๆ อืม อืม อืม
มันอาจจะคิดได้ว่ามีใครสักคนตั้งใจเอาอวัยวะภายในออกออกไปหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะกุมความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการตายของลูกเขาอยู่ก็ได้เหมือนกันพี่ทันก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าตั้งคำถามและครอบครัวจอห์นสันเนี่ยก็ลุกขึ้นมาฟ้องร้องหรือว่าเรียกร้องค่าเสียหายจากกรณีนี้เหมือนกันแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เจอในการชันสูตรอ่ะคืออันนี้น่าตกใจมากแล้วก็น่าสงสัยมากเหมือนกันคือมันเป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่นักนักพยาธิวิทยาคนเดิมเนี้ยบอกว่าเขาคิดว่าการที่เคนดริกตายเนี่ยหรือว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเคนดริกเนี่ย
อืม อืม อืม
มันอาจจะไม่ใช่การขาดอากาศหายใจว่ะ
อืม
แต่มันอาจจะมาจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรงที่บริเวณคอด้านขวาครับ
เพราะตามรูปนั้น
เออ
มันมีรอยช้ำเยอะ
คือเขาดูจากรูปช้ำบนหน้าแล้วก็ดูว่าบนคอเนี่ยมันมีรอยช้ำบางอย่างที่เขาบอกว่าตรงรอยช้ำตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เคนดริกเนี่ยเสียชีวิต
ๆอาๆ ๆ ครับ อืม
ข้อมูลตรงนี้เป็นอะไรที่ game changer มากคือแบบมาเปลี่ยนเกมการ
อืม อืม
ดำเนินคดีมากๆและครอบครัวจอห์นสันเนี่ยก็ได้รีบนำข้อมูลสำคัญชิ้นนี้ครับไปเรียกร้องความถูกต้องให้กับลูกของตัวเอง
อืม
จนในที่สุดเดือนตุลาคมปีสองพันสิบสามเนี่ยศาลก็ได้ตัดสินให้ให้สำรวจคดีของเคนดริกใหม่อีกครั้งโดยอีกหน่วยงานหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้
อืม อืม
มีไม่มีกรณีแบบว่าคนเนี้ย ปฏิบัติยังไม่เป็นธรรมก็เลยเปลี่ยนหน่วยงานไปแต่สุดท้ายพี่ทันมันได้ผลสรุปออกมาแบบเดิมเลยว่าต่อให้เปลี่ยนหน่วยงานไปยังไงเนี่ยทุกคนก็มองว่าเนี่ยเป็นอุบัติเหตุและเคนดริกเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากการพลัดตกลงมาในเสื่อแล้วก็ตาย
อืม ครับ อืม อืม
ในช่วงที่คดีนี้เริ่มได้รับความสนใจเนี่ยมันก็เริ่มมีสำนักข่าวเข้ามาทำข่าวมากมายหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ
อืม
ซี เอ็น เอ็น ครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในขบวนเรื่องนี้ด้วยและ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยก็ได้เผยแพร่ footage สำคัญอันหนึ่งครับคือ footage กล้องวงจรปิดภายในโรงเรียน
อืม
ในวันที่เคนดริกเนี่ยเสียชีวิตไป
อืม
ก็มีการเผย footage ออกมาแต่ปรากฏว่ากล้องบริเวณที่เห็นที่เก็บเสื่อที่เป็นที่เกิดเหตุอ่ะ
อืม
มันไม่โฟกัสอ่ะ
อืม
แล้วมันก็เห็นไม่ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นมาก
อืม
มันมีเพียงกล้องบริเวณหน้าโรงยิมที่เห็นว่าเคนดริกอ่ะเดินมาทางยิมแล้วก็เดินเข้าไปในยิมแล้วก็เห็นว่าเขาวิ่งเหยาะๆอยู่ในโรงยิมแค่นั้นไม่ได้มี footage ที่มันแบบช่วยเหลือได้มากกว่านี้เลย
ครับ
และใน footage ก็ไม่ได้มีภาพว่าเขาเนี่ยกลับออกมาจากโรงยิมอีกเลยครับคือเขาเข้าไปแล้วมันก็เหมือนเป็นเป็น
อืม
one way อ่ะแล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
อืม
ส่วน footage อื่นๆในโรงยิมอะครับมันได้หายไปอย่างปริศนาไม่ทันเป็น footage ที่ฉายให้เห็นภาพที่เกิดขึ้นในโรงยิม
อืม อืม
แล้วมันควรจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ footage อ่ะมันหายไป
อืม
โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน ยิ่งทำให้คนเชื่อว่าเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นการปกปิดคดีของโรงเรียนหรือเปล่าหรือว่า
อืม
คนที่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นคดีฆาตกรรมอ่ะก็ยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกว่าคดีนี้มันชอบมาพากลเว้ย
อืม ครับ
เรื่องราวเนี่ยมันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงปีสองพันสิบสี่ครับครอบครัวจอห์นสันเนี่ยก็เริ่มรุกหนักฟ้องร้องโรงเรียนที่ไม่ให้ความร่วมมือ โดยครอบครัวจอห์นสันเนี่ยบอกว่าพวกเขารู้ความจริงว่ามีนักเรียนคนขาวคนหนึ่งสองคนและกันที่กลั่นแกล้งลูกของพวกเธออยู่พวกเขาเนี่ยเป็นพี่น้องคู่หนึ่งครับแล้วก็กล่าวหาพี่น้องคู่นี้ต่อหน้าสาธารณชนโพสต์ Facebook ด่า
อืม
บอกคนนู้นคนนี้ว่าไอ้สองคนนี้เป็นคนฆ่าลูกตัวเองแล้วก็บอกพ่อของพี่น้องคู่นี้ที่เป็น
อืม
เอฟ บี ไอ ว่ามึงอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องในการปกปิดคดี
อืม
หรือว่าทำให้คดีนี้มันเปลี่ยนรูปไปก็เป็นเรื่องราวที่มันวุ่นวายใหญ่โตมากๆในคดีนี้
อืม
ในปีสองพันสิบห้าหลังจากที่มันเกิดเหตุประมาณสองปีอ่ะ
อืม
ครอบครัวจอห์นสันเนี่ยฟ้องร้องคนไปจำนวนแบบสามสิบแปดคนไม่ทัน
เยอะมาก
เงินจำนวนเนี่ยรวมกันแล้วแบบหนึ่งร้อยกว่าล้านดอลลาร์ ตั้งแต่เขาฟ้องตั้งแต่เพื่อนร่วมห้องเคนดริก
อืมอืม
โรงเรียนห้องแลบรัฐบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจใดๆที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้การฟ้องร้องเนี่ยมันก็ตกไปครับเพราะว่าครอบครัวจอห์นสันเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานมารองรับทำให้ทุกอย่างต้องถูกปัดตกไปแล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยไปหลายแสนดอลลาร์แล้วก็หลังจากนั้นน่ะพอมันมีการฟ้องร้องตกไปปุ๊บมีการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยเรื่องราวของคดีเนี่ยมันก็เหมือนจะเงียบลงไป
อืม
จนในปีสองพันสิบแปดครับร่างของเคนดริกเนี่ยก็ถูกขุดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการชันสูตรอีกรอบ
อืม
และครั้งนี้ก็ยังได้ข้อสรุปดังเดิมเหมือนการชันสูตรครั้งที่แล้วเลยว่าเคนดริกเนี่ยน่าจะถูกฟาดด้วยของแข็งที่บริเวณลำคอ
อืม อืม
จนเสียชีวิตไป ครอบครัวจอห์นสันก็เลยยังมีความหวังในการนำหลักฐานอันเนี้ยมาประกอบกับ footage กล้องวงจรปิดที่มันหายไปหรือว่าการจัดการคดีที่มันแบบไม่เป็นธรรมหลายๆอย่างเนี่ยมาผสมรวมกันเพื่อหวังว่าจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูก
ครับ
และในปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับคดีของเคนดริกเนี่ยแม้ว่าจะผ่านไปเกือบสิบปีแล้วเนี่ยก็ถูกศาลอนุมัติให้ขุดกลับขึ้นมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าความหวังของพวกเขาจะยังคงอยู่ครับอย่างเต็มเปี่ยมแต่สุดท้ายเนี่ยผลสรุปก็ออกมาแบบเดิมไม่ทันคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคดีเนี้ยเคนดริกยังคงถูกตัดสินว่าเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุเหมือนเดิมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าครอบครัวจอห์นสันเนี่ยจะ
อืม
ต่อสู้ต่อไปยังไงในปัจจุบันนี้ที่เขายังคงต่อสู้กับคดีนี้อยู่เหมือนกัน
แปลว่ามันก็ยัง controversial อยู่
มันยังก็ยัง controversial อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ คือในแง่ของคดีอ่ะ
อา
คน มันถูกตัดสินไปแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุ
อา
แต่ก็จะมีคนที่เชื่อในฝั่งครอบครัวจอห์นสันว่า
อา
อันนี้คือการการฆาตกรรมแล้วมันมีหลายๆสิ่งที่มันดูเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันดูไม่
อืม
make sense กับหลักฐานที่ตำรวจสรุปมานั่นเอง
อืม
เออ คดีนี้ถ้าที่ผมหาข้อมูลมาแม้ว่ามันจะมีการถกเถียงกันอย่างหนักก็จริงในช่วงที่ผ่านมาในเน็ตนะครับจากการเรียกร้องจากการรณรงค์ของครอบครัวจอห์นสันเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าเท่าที่ผมไปอ่านความเห็นมาในช่วงแบบ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวเน็ตส่วนใหญ่ใน Reddit ตอนนี้ค่อนข้างจะเอียงเอียงไปทางว่ามันเป็นอุบัติเหตุพี่ทัน
อืม
แล้วก็มันมีหลายๆ detail ที่มันก็เชื่อยากว่าจะเป็นการฆาตกรรมได้
อืม
อย่างแรกคือผลการชันสูตรที่บอกว่าถูกฟาดด้วยของแข็งที่บริเวณคอด้านขวาจนเสียชีวิตเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูรูปอะครับเขาบอกว่ามันเป็นเพียงรอยฟกช้ำเล็กๆประมาณ สองถึงสาม เซนเท่านั้นเองที่
อืม
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คนที่ชันสูตรบอกว่ามันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม อืม
ทั้งที่มันไม่มีไม่ได้มีร่องรอยกระดูกหักคอไม่ได้หัก
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตได้ยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโดยเลือดส่วนใหญ่หรือว่าแผลฟกช้ำบนหน้าส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันในรูปอะครับก็คือมาจากการที่ผิวหนังของเคนดริกเนี่ยมันอาจจะไปขูดกับเสื่อจนถลอกปอกเปิก
อืม
จนเลือดไหลก็ได้เหมือนกันก็เลยงงอยู่ว่าทำไมคนที่ชันสูตรเนี่ยสรุปออกมาแบบนั้นได้ ส่วนเลือดที่มันกองอยู่บนพื้นเนี่ยไม่ทันโดยที่มันไม่เปรอะรองเท้าเลยอ่ะอันนี้ก็ยากเหมือนกันไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันแต่ผมก็เดาว่ามันอาจจะมาจากการที่เลือดเนี่ย มันไหลลงไปจากผนังเสื่อครับ
อืม
มันมันติดขอบอยู่มันก็ไหลลงไป
อา
มันก็เลยเป็นไปได้ว่ามันจะไหลออกมาจากข้างๆแล้วก็ไปกองอยู่บริเวณตรงกลางโดยที่มันไม่ได้หยดแหมะลงไปบนรองเท้าก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าการที่เลือดเนี่ยมันอยู่แค่ในบริเวณเสื่อหรือว่าเลือดมันไม่หยดรองเท้าเนี่ย
อืม อืม
มันอาจจะยืนยันได้มากกว่าว่าศพของเคนดริกเนี่ยไม่ได้ถูกย้ายมาแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยเลือดของเคนดริกตกอยู่ที่ไหนอีกเลยนอกจากในม้วนเสื่อนี้นั่นเอง
อืม
นอกจากนั้นเองครับพี่น้องสองคนที่ครอบครัวเคนดริกบอกว่า พวกเขาฆ่าลูกของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีที่มามาจากการที่เคนดริกเคยทะเลาะกับสองพี่น้องคู่นี้จากการแข่งขันกีฬาแต่มันเป็นเรื่องเมื่อหลายปีที่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยดีกันแล้วนั่นแปลว่ามันไม่น่าใช่สาเหตุนี้
อืม อืม
และพี่น้องสองคนนี้ที่ถูกกล่าวหาหรือว่าถูกฟ้องร้องใหญ่โตเนี่ย มีพยานหลักฐานที่อยู่ชัดเจนมากๆว่าพวกเขาไม่อยู่ในเวลาที่มันเกิดเหตุขึ้น
อืม มีหลักฐานที่อยู่
เออแล้วมันแปลว่าพวกเขาเนี่ยไม่น่าใช่คนที่ก่อเหตุแน่ๆและที่น่าตั้งตั้งคำถามอีกอย่างคือรูปภาพของเคนดริกในงานศพที่ครอบครัวโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันเป็นรูปที่หน้าตาฟกช้ำอ่ะครอบครัวเนี่ยตั้งใจจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนดูเหมือนโดนทำร้ายจนเสียชีวิต
อืม อืม อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สภาพของเคนดริกตอนที่เสียชีวิตครับแต่มันเป็นสภาพของเคนดริกที่
อืม
ผ่านการชันสูตรศพมาแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแปลว่ามันจะมีร่องรอยฟกช้ำจากการชันสูตรมีการจับนู่นจับนี่ผ่านู่นผ่านี่ คือมันก็เลยเหมือนเป็นความตั้งใจของครอบครัวจอห์นสันที่ทำให้คนเนี่ยสงสารหรือว่าเห็นความไม่ชอบมาพากลในคดีนี้ด้วยการทำให้รูปคดีเนี่ยมันดู extreme เกินกว่าที่มันควรจะเป็น
อืม
นอกจากกรณีเนี่ยมันก็มีหลายๆสิ่งที่คนรอบตัวในคดีนี้บอกว่าครอบครัวจอห์นสันเนี่ยมักจะพูดโกหกพลิกลิ้นทำตัวไม่น่ารักกับคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีมากมาย
ครับ
ผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาข้อมูลอ่านกันเพิ่มเติมต่อได้ว่า
ครับ
เรื่องราวนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงและทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็มาแชร์กันได้ครับ
ครับ
โดยที่วันนี้ผมก็จะไม่สรุปละกันว่าสุดท้ายเนี่ยเคนดริกเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรเพราะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ความจริงแล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าสรุปไปเนี่ยมันจะเป็นความจริงหรือเปล่าแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองตีความจากหลักฐานหรือว่าการหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาแชร์ความเห็นของทุกคนแล้วกันนะครับมาถกเถียงกันได้ภายใต้คอมเมนต์วันนี้ได้เลย
อืม ครับ ครับ
ก็เป็นธีมหลักของเรื่อง controversial เนาะ
ทั้ง controversial และสำหรับบางคนคือจะบอกว่า unsolved ด้วยนะแต่บางคนเนี่ยถ้าถ้ายึดตามคำสั่งหรือว่าคำตัดสินไปแล้วอะ
เออเออ ก็โซฟไปแล้วมัน
ตำรวจบอกว่า solve ไปแล้วแต่ว่า
โซฟไปตั้งแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแรก
เราเราว่าเหตุผลที่ทำให้เคสนี้มันดู controversial เพราะว่า คดีมัน พูดอย่างนี้มันฉูดฉาดอะ
เออเออ
ไม่ถึงว่า detail มันฉูดฉาดมากเลยอะการที่พบศพในเสื่อเลือด
อยู่ในเสื่อมีเลือดใดๆ
มีรอยช้ำต่างๆ อะไรอย่างนี้มันทำให้ใจคนคิดว่า มันไม่น่าใช่เรื่องปกติ แล้วมันพยายามหาเหตุผลมาเพื่ออธิบายสิ่งที่มันดูที่ดูเชื่อว่าไม่ปกติแบบเนี้ย
ใช่ เออแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำความแบบ
อืมอืม
อ่ะเรื่อง racist ที่มันยังมีอยู่ในช่วงนั้นจริงๆ
ครับ
คนก็ออกมาอยู่ฝั่งของครอบครัวจอห์นสันมากกว่า
อืม
อืม
เออ เวลาทั้งสองเคสเวลาเราพูดถึงว่า คดีคดีหนึ่งมัน controversial ได้ได้จากอะไรบ้างนะปัจจัยมันเยอะมากเลยนะ
อืม
เนี่ย เชื้อชาติ
เออ
สภาพสังคม
จริง
จิตวิทยาในตัวเองอ่ะ
อืม
มันคือเนี่ยนะ การพยายามหาข้อมูลที่มันจะสอดคล้องกับความเชื่อเรามากที่สุดว่า ถ้าเราเคยเสพสื่อมาแล้วว่า
เออ
ภาพแบบนี้มันคือภาพที่ฆาตกรรมแน่นอน
ครับ
เราจะมุ่งหาข้อมูลที่มายืนยันทฤษฎีนั้นว่ามันคือฆาตกรรมเว้ย
ว่า confirmation bias ใด
ซึ่งซึ่งเราไม่รู้นะคดีนี้คดีของยศตกลงแล้วอ่ะที่แท้จริงแล้วมันคือฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุอ่ะแต่ว่าเมื่อคนมันเชื่อว่ามันคือฆาตกรรมอ่ะ
ๆอืม ครับ เขาก็จะเชื่อทุกอย่าง
มันจะหาข้อมูลแบบนี้มาเติม เราก็เป็นอย่างกันบ่อยๆในหลายๆเรื่องในชีวิตอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
เออว่ะน่าสนใจ
มันก็เป็น เป็น type หนึ่งของเรื่อง True Crime แล้วกันที่จะมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นในโดยเฉพาะในเรื่องแบบ
อืม อืม
cold case หรือว่าเคสที่มันมีปริศนาเยอะๆทั้งทั้งเรื่องของผมกับเรื่องพี่ทันเนาะ
อืม พอเรื่องที่มีตัวละครเยอะ มี detail เยอะเนี่ย
อืม
เป็นไปได้สูงมากที่มันจะ controversial เว้ย เท่าที่อัดรายการมานะ
เออ story มันมา story มันมา
ครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับติดตามรายการ Untitled Case ของเราทั้งสองคนได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะครับวันนี้ผมสองคนก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ